อ๋อก <architectural. S 1> ็ด <by> ูคุณและคุณก็ดูเลยไมล่ะเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดแล้วเนี่ยจะเสียงดังไหมเดี๋ยวผมเอนนิสเดี๋ยวเจ็นาทีเลยเหรอตัวอย่างเกม มาเป็นเรื่องเป็นราวคุณผมอยู่วีที่สี่สิบอ๋อม,มันดินแดนมันแห้งแหลงอ่ะแล้วมันมีโปเกมโปเมอนตัวหนึ่งเหมือนเหมือนคอยดูแล พื้นที่ตรงนี้อยู่หรือเปล่าแล้วเราก็เด้งออกมาจากโปเกบอนต,ติโตเหมือนเราโดนวาร์ปมาเราโดนวาร์ปมาจากไหนไม่รู้ในโปเกมอนแล้วก็เด้งออกมาเอง แล้วเราก็แล้วเราก็แปลงร่างแปลงร่างเป็นคนอ่าเราก็ไปเจอตัวนี้ตัวอะไรอะ่ะตัวที่มันเหมือนกับผ้าคิริวครับ <c oughs> <c oughs> เออใช่ว่าที bien, Common, baby, telling, say, said, ่มันเป็นร่างร่างแบบร่างแบบร่างใหม่กว่าโอ้ยพูดได้เหรอโปเกมอนพูดได้อ่ะที่พูดอยู่นี่คือโปเกมอนนะเนี่ยเคยตัวผ้าิด i t ้ถาวันแหละ This place was once home to many humans, but now it's well, what you see. The grass and trees are withered and dry, and all those humans and Pokémon who once lived here, they're gone. have <laughs> <laughs> <But> the <laughs> the Changed out of nowhere, I met you. Hope springs anew. What do you say? ออเออใช่ผมลืมไปเนาะผมลืมไปว่าดิบโนแฟนลาเป็นคนแล้วผมลืมไปเลยว่ามันเคยเป็นโปรแกรม Ditto and the professor begin rebuilding the world anew. Create habitats and meet Pokemon. Creating habitats will attract Pokemon. Different Pokemon are attracted to different habitats. If you want to make lots of friends, You'll need to create habitats that suit each Pokemon's individual preferences. What happens if you place a fishing rod and a chair by the seashore? Look! A magic heart. Pokemon with big personalities will appear in the diverse <coughs> <habitats> <coughs> you create. I wonder if a Pokemon is rustling around in there. Surely it's only trash. น่าเล่นมากเลยครับมันมันโคตรน่ารักเลยเราตัวนี้ตัวเรามันเรียนแบบสกิลโปเกมอนได้อยู่แล้วเนี่ยเรียนแบบสกิลของชื่ออะไรเซนิกามะมาพ่นน้ำลดน้ำต้นไม้เรียนแบบสกิลดาเนีมาปลูกหญ้าเรียนแบบไอตัวต่อยมวยไป,บไปแบบไปขุด เมือนผลเจ๋งอะ่ะชอบชอบคอนเซปต์เขาครับใช่ใช่เรียนแต่มาษากิจวัตรชอบคอนเซปต์เขาเเขากเ,เ,เอ้ยน่ารักแล้วแปลงร่างเป็นลาพาสแล้วลาพาสหน้าหน้าจุดจุดอะส <laughs> ลก <laughs> ชอบความแบบแปลงร่างเป็นได้เป็นทุกตัวแต่ยังเป็นหน้าเดิมของตัวเองแต่ทำไมโปเกมอนตัวอื่นพูดไม่ได้ครับมีแค่ตัวตัวผ้าคีรวตัวเดียวที่พูดได้เป็นโปรเฟสเซอร์อืม Take a few leaves a straw bed from furniture and stream to street lights and you can use the items you craft to build a beautiful town or make Pokemon more comfortable as you transform your space into a vibrant place to live. Oh ho! You made some toy blocks! The foggiest idea how to use them properly. Grant Pokemon's requests. Pokemon can have unique requests for you. Oh, Miss Pokemon Pass and Brittle wants to go somewhere. It's up to you to find a way. find with with cookie-mones particularly i when need enter and need emforcement pouch push complete p box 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 you you to you'll to work together with other other to complete particularly important requests r a โอ๊ยจิ๋งหอเวลาเท่ากันไหมเนี่ยเพราะมันมีจังหวะหนึงที่ผมกดหยุดไปแป๊บนึงอะตอนนี้ผมประมาณเจ็ดนาที Your Pokémon friends will help you rebuild your world. They can light campfires, โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ help crops grow, โคตรรน่่าักเลยอะ get light shining, and so much more. มีพิชูด้วยพิชูมาปล่อยกระแสะไฟไงไฟติดรพ่ามันสวยด้วยไงประเด็น ใช่ไิชัวร์จ่ายไฟน่ารักมากครับแล้วดูหน้าปีกระจูในรูปปันเดมก็คือตัวดิตโตแปลงร่งหรือเปล่าตโลกอะแล้วเขาเขาเลือกตัวละครได้ดีมากเลยเลือกโปเกมอนได้ดีมากมันต้องเป็นดิตโตจริงๆอ่ะตัวอื่นไม่ได้ มันไม่ใช่แค่สกิลที่มันเรียนแบบได้ทุกอย่างแต่แบบเรื่องหน้าตาเร <So S 1> <ๆ>ื่องอะไรเลยโอ๊ยทำไมมันมันเล่นกับ so <why> not, เพื่อนได้หรอโอ้ยเราดีโต้หลายตัวมาแปลงร่างเป็นคนอยู่ด้วยกันน่ะน่ารัก โอ้ยคนน่ารักเลยคือเล่นได้ทั Carbon> ้งสวิตช์หนึ่งสวิตช er> ์สองใช่ไหมครับไม่ร er> ู้เมื่อกี้เห็นมันขึ้นเครื่องสวิตช์หนึ่งผมผมไม่ได้อ่านผม ผมมองไม่ทันผมดูภาพอยู่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าได้หรือเปล่าฟูฟิลมากเกมเนี้ย โคตรน่ารักเลยโอ้ยพิกาจูน่ารักจังเลยทำไมมีอันนี้ด้วยอ่ะ เล่นเกมเมื่อก่อนผมก็เล่นเกมแบบคุณและคูนนั่นแหละแต่ว่าพอนานๆานไปผมเริ่มรู้สึกแบบเวลาผมเล่นเกมผมอยากได้ได้อะไรที่มันชิวๆผ่อนคลายจริงๆอะ่ะเล่นแล้วไม่หัวร้อนเล่นแล้วแบบไม่ไม่งุนงิดไม่เครียดอะ่ะก็เลยเริ่มหันมาเล่นเกมแบบพวกเกมอินดี้เกมแปดบิตภาพ สดใสภาพสบายตาไม่ได้เน้นกราฟิกแบบสมจริงอะคือเน้นเป็นการ์ตูนการ์ตูนไปเลยผมเลยแบบเริ่มติดแล้วพอผมเล่นเล่นแนวนั้นก็เลยติดเลยแล้ว,ลวก็ชอบเพราะว่าหลังๆก็เลยแบบเริ่มมาเล่นเกมที่มันภาพน่ารักแล้วแบบมันสบายตามันมันเล่นได้เพลินๆอะ่ะน่ารักมากเป็นเกมที่ใช้คําว่าน่ารักได้โคตรเปลืองเลยคือ,อน่าสนใจมันมันตอนแรกผมคิดว่ามันไม่น่าจะมันไม่ได้มีเรื่องราวอะไรมันแบบแคแบบ่แค่เลือกดิตโตมาเพื่อจะให้เรียนแบบ สกิลเรียนแบบคาแรคเตอร์โปเกมอนตัวอื่นได้แค่นั้น mm. ก็เลยเลือกเป็นดิตโตมาแต่พอมาดูเทเลอร์ตัวนี้แล้ว่เออมันมีเรื่องราวมีสตอรี่อ๋อแล้วเราแสดงว่าตัวที่น้องแปลงร่างเป็นอ่ะอันนั้นคือเป็นเจ้าของน้องหรือเปล่าในหมายถึงว่าในเนื้อเรื่องเมื่อกี้ที่เขาให้เราดูคเนาะแปลงร่างเป็นเจ้าของตัวเองหรือเปล่าเพราะมันน่าจะเป็นมันน่าจะเป็นสิ่งแรกที่ที่น้องเห็นอ่ะ น้องก็เลยเรียนแบบเออแต่มันเศร้าถ้าสตอรี่มันเป็นอย่างจริงก็มันก็น่าเศร้าอยู่แต่ถ้าน้องแค่เดอ๋อเด๋อแล้วหลุดมาในมิตินี้มันก็ตลกดีเหมือนกันพอตัวแรกตัวอย่างแรกที่ปล่อยมาสั้นๆแบบโผล่มาก็เป็นดิตโตเดินทำสวนเลยผมก็เลยว่าก็คงจะแค่นั้นมังคงแบบเลือกตัวนี้มาเพื่อให้เรียนแบบสกิลตัวอื่นได้แต่แต่แตนวคิดเขาก็ดีคอนเซปต์เขาก็ดีอยู่น่าสนใจแต่พักผ่อนกันแยกย้ยายครับเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าคะ่ะบาย Sí, lo veo en pie, digo.